สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป็นเรื่องสสเต้ไลฟ์สดแฉความจริงตนกับพี่อัดโดนแม่เทตั้งนานแล้วสสเต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้ไลฟ์สดล่องเรือดื่มไวน์เผยเป็นอิสระจากทุกเรื่องแล้วโดยระบุในไลฟ์ว่าฉลองแด่ความเป็นอิสระปลดปล่อยในช่วง4 เดือนที่ผ่านมามันเหนื่อยมากจริงๆแล้วพี่อัจฉริยะกับผมโดนแม่เทตั้งแต่วันที่10แล้วเพียงแต่ว่าผมค่อยๆบอกพี่อัดแต่พี่อัดรับไม่ได้เข้าใจว่าผมโกหกออกมาได้แล้วพี่อัดถ้าออกมาแล้วก็จะสบายไปทำเรื่องอื่นปล่อยวางได้แล้วผมรับได้ค่อยๆปล่อยค่อยๆเปลี่ยนแปลงแต่พี่อัดแกทำใจไม่ได้ผมเริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันที่10แล้วถ้าแม่ต้องการความยุติธรรมให้กับลูกแล้วเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการเต็มเหนียวแล้วไม่คิดเรื่องเงินเป็นตัวตั้งเราก็ยังสู้ได้พรรคก็ไม่เสียหายต้องเอาความยุติธรรมเป็นตัวตั้งผมก็จะสู้ด้วยต้องเอาความถูกต้องเป็นตัวตั้งถ้าเอาอย่างอื่นเป็นตัวตั้งผมก็กลัวเสียหายก็ต้องขอบคุณคุณแม่ที่เริ่มเทพวกเราตั้งแต่วันที่10ฝากบอก FC ให้ไปบอกพี่อัดให้ยอมรับมันคือความจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ